เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาในสาระของพวกเฮาเมื่อนี่เนาะคลิปต่อไปนี้พวกท่านจะได้เบื่องจะได้ชมเรื่องราววันสากลต้านเอดการเฉลิมฉลองวันสากลต้านเอดปี2 0 2 0เป็นอย่างเพิ่นจึงมีการเฉลิมฉลองวันสะกลต้านเอดเนาะซึ่งเป็นเป็นวันหนึ่งที่ว่าพวกเฮาควรบ่กควรลืมเป็นวันหนึ่งพวกเฮาควร มีความตระหนักถึงว่าผู้ที่ได้เสียชีวิตผู้ที่ได้สูญเสียคนหักผู้ที่ได้สูญเสียญาติกาวงศายอนพญาเนศวิเอและก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าเราจะควรจะได้เอาใจใส่และควรมีความตระหนักตลอดเวลามีความป้องกันมีการป้องกันมีการระมัดระวังเพื่อบ่ให้มีการติดเสือ้อเพื่อบ่ให้มีการทรงเสือ้อและเพื่อบ่ให้มีการหับเสื้อลายใหม่ นั้นการเฉลิมฉลองวันสกุลด้านเอตเอีเป็นอีกเป็นอีกโอกาสและเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่วพวกเราได้มีการเฮ็ุกิจกรรมหลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวแล้วแต่ประเทศแล้วแต่องค์กรแล้วแต่องค์การเนาะซึ่งเป็นวันที่หนึ่งธันวาของทุกๆปีจะเป็นการครบรอบเฉลิมฉลองวันสกุลต้านเอตเพื่อให้พวกเราตระหนักถึงผู้ที่ได้สูญเสีย ย้อน HIV-AIDS ผู้ที่ได้จากไปย่อน h i v a อแล้วก็เพื่อให้พวกเขามีความตระหนักและมีความระมัดระวังบ้องกัวบวให้มีการติดเสื้อพยาธิเอดไล้ใหม่แล้วก็ในปี2,000นี่เพิ่นได้มีอ่าสโลกแกนหรือเพิ่นได้มีธีมของ2,000ที่ว่า2,000ซึ่งเพิ่นได้เวาว่า global solidarity แชร์ริ s ปอนส i บิล i ตี้ก็หมายคมว่าทุกคนก็ให้มีส่วนห่วมในการหับมือในการยุติเอชด้วกัคือเป้าหมายเพื่อนบอกว่าจะยุติเอชในปีพวกเขาต้องมายุติเอชในปี2030นําำกันตัวยุตินี้หมายความว่ายุติบ่ให้มีการติดเชื้ออะไรใหม่เนะาะบ่ให้มีการตายย้อนในเซวีเอชบ่ให้มีคนที่ว่าติดแล้วขอให้เข้าถึงการบริการ กะหวังว่าปี2010ทุกอย่างจะบรรลุตามจุดหมายปลายทางของ u n นเอพิ่นได้กล่าวไว้เนาะคือว่าให้ทุกคนเข้าถึงการบริการให้ทุกคนบริการจําแนกรังเกียบให้ทุกคนไปจากจากพยาธิเอดบ่ให้มีการติดเสื้ออะไรใหมเพิ่มขึ้นการเฉลิมฉลองมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าพวกเราต้องได้มีความตระหนักและก็มีความระมัดระวังเพื่อว่าให้มีการ ตายบ่ให้มีการเสียชีวิตบ่ให้มีการติดเชื้อไรไม่บ่ให้มีการบ่ได้เข้าถึงการบริการเนาะกรลุดพรนบ่ให้มีการจำแนกรังเกียจในผู้ติดเชื้อในสมสนและก็ในคณะเดียวกันนั่นผู้ที่ว่าติดเชื้อ i v n แล้วก็ขอให้ทุกคนได้เข้าถึงการบริการให้ทุกคนได้เข้าถึงการปินปัววเือเข้าถึง ARV เข้าถึงการปินปัวนั่นแหละปีนี้ซึ่งว่าครบ อ,อีกเทือนึงเนาะที่ว่าทางสมาคมพวกเขาได้มีการเสริมสลองได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อลาลึกละลึก,ลลกและอุทิศบุนกุศลไปให้ผู้ที่ลงรับย่อน h i v a s ปีนี้ซึ่งว่าปิดป,ปีทําอิทธิว่าทาง APL Plus หรือว่าสมาคม Association of People Living with h i v a s ที่ว่าเพิ่นได้มีการจูดใต้เทียนและเหตุบุนกุศลอย่าง แบบอบอุ่นแบบครอบรัวเพื่ออุทิศไปให้ผู้ที่ลงรับไปย้อนเอชไอวีเอแล้วก็บอกว่าจะเป็นอยู่ในประเทศลาวแล้วก็อยู่ในในประเทศอื่นเนาะพราะว่าวันวันสกุลทันเอชก็เป็นงานที่เฉลิมฉลองทั่วโลกบอกว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามเนาะซึ่งเป็นวันที่หนึ่งทันวาของทุรุป,ปีได้มีการเฉลิมฉลองจัดแคมเปญจัดอเซวนนา คือปีนี้ทางสมาคมได้มีการเซิญอาสาสมัครที่ได้ห่วมกิจกรรมกับโครงการและกัพาร์ทเนอร์ต่างๆมาร่วมกิจกรรมแบบสบายๆแบบวิสาการแบบเป็นการเองเนาะบ่ได้เหตุบัตรเซิญนก็แบบมีแต่บ,บัตรส่วนๆกันมาเพื่อมีการเหตุกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็มีความอบอุ่นน,นอกจากจะเป็นงานเฉลิมฉลองแล้วพวกเฮาก็ได้มีการสงทาย ปีเก่าต้อนหับปีใหม่สงทายก็ยังบทไยเทเนาะแล้วก็พอดีมันมื่อนี้พวกเขาได้เหตุเป็นวันที่ซาีซึ่งว่าใกล้กับวันคริสต์มาสแล้วก็เสริมฉลองวันคริสต์มาสไปพร้อมๆกันเนาะก็มีการเขียนก่อกองไฟเบื้องหนังฟังเพลงแลกเปลี่ยนประสบการณ์สุนทนาหาทางแก้ไขแล้วก็แชร์ประสบการณ์สังเกแกะกันก็ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งทีว่า ดีหลายและเป็นปีทำยิ่ที่พวกเขาได้เหตุกิจกรรมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ว่าหลายๆคนก็นสนใจแล้วก็หลายๆคนก็เสียดายที่ว่าบาไดมาแลกเปลี่ยนบไดมาห่วมกิจกรรมมือน,นี้เนาะก็คิดว่าในโอกาสต่อไปพวกเขาจะมีโอกาสเชิญนทุกทานอย่างเป็นทางการเพื่อมาห่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนนํากันต่อไป เจ้าก็ขอขอบใจทุกท่านที่ได้เข้ามากดเลิฟกดไลค์กด u u s สไคร์เนาะแล้วก็ขอขอบใจขอทุกคนที่ได้มาติดตามคอมเมนต์ให้เพื่อทรงแหงใจทรงกําลังใจให้แก่ผู้ที่อยู่กับเชื้อ s i v เนาะถึงแม้ว่าเขาจะติดเสือ้อแต่ว่าเขาเจ้าก็จะเป็นมนุษย์ที่ว่าเป็นก็ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ว่าในสิทธ์เท่าเทียมกับทุทกๆคนเนาะบุได้หมายข่าเขาติดเชื้อแล้วเขาเจ้าจะบ่มีสิทธิ์ในการ เป็นมนุษย์น้อยลงก็เป็นมนุษย์คือกันเพียงแต่ว่าอยู่กับเสื้อเซวียสเนาะแต่ว่าคุณภาพชีวิตคุณภาพาเวียกงานก็นกนทุกอย่างปกติดีเพียงแต่ว่าต้องกินยาทุกมือ้อกินยาประจำเท่านั้นเนาะให้เซวียสมันก็เป็นเพียงแต่พยาธิหนึง่งที่ว่าอยู่กับเฮาแล้วเฮาสามารถควบคุมทา่าว่ากินยาปกติเฮาก็จะบ่สามารถส่งเสื้อแล้วก็ บสามารถสูงเสื้อไปหาผู้อื่นได้เนาะก็สามารถแต่งงานมีลูกมีครอมมีครับได้คือกันกับคนประชนทุกคนปกติฉะนั้นการติดเสื้อบริหมายความ่าเขา,าเขาจ้าจะเป็นคนที่บบพดีบางบางคนก็พลาดไปโดยการที่บ่ได้ระมัดระวังเนาะอันนั้นฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจงเป็นกําลังใจและก็ะมอบแรงใจสิงเกอกันกต่อไป กันอย่างมีความสุขกายสบายใจตลอดไปขอขอบใจทุกท่านที่ได้เข้ามาน,นาาสาะก็ฝากแได้เอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานน,น้อยๆในกลนุ่มนี้ขอขอบใจพบกันในโอกาสต่อไป